ชมรมแบดมินตันจันทบุรีนะคะได้จัดการแข่งขันแบดมินตันสมัครเล่นครั้งที่ สี่สิบสาม ที่สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองจันทบุรี โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีนักกีฬาแบดมินตันเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ ช่วงเย็นวานนี้ที่สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองจันทบุรี ชมรมแบดมินตันจันทบุรีได้จัดการแข่งขันแบดมินตันสมัครเล่นครั้งที่ สี่สิบสาม โดยมีนายคมจักรถาวรวิริยนันท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีที่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ สำหรับการจัดการแข่งขันแบดมินตันสมัครเล่นได้ดำเนินการจัดการแข่งขันเป็นเวลาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว โดยการแข่งขันในครั้งนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน แบ่งเป็น ห้า ประเภท คือ มือกอ ขอ คอ พิเศษ และมือใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างการออกกำลังกายให้เยาวชนและประชาชนในจังหวัดจันทบุรี เพื่อให้นักกีฬาในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ได้มีสนามแข่งขันเพื่อให้นักกีฬาเยาวชนได้เห็นและร่วมการแข่งขัน โดยใช้กฎกติกาการแข่งขันระดับชาติและสากล และเพื่อเสริมสร้างความมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ และรู้จักการให้อภัย การแข่งขันในครั้งนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้รับความอนุเคราะห์ถ้วยรางวัลจากนายอิสิวุฒิตั้งเกียรติ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรีค่ะ